ผมก็จะมาสอนการติดตั้งธีมไลน์นะครับ โดยการวางไฟล์ทับนะครับ แอปที่เราต้องมีในการวางไฟล์นะครับ ก็คือแอปจัดการไฟล์ต่างๆ ของผมจะใช้เป็น อี เอส File นะครับ ตัวนี้ อ่าครับผม หลังจากเราดาวน์โหลดเข้ามาครับ ไฟล์มันจะอยู่ที่ เอส ดี card นะครับ แล้วก็เข้าไปเลื่อนไปหาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด นี่ครับ ตัวนี้ผมได้ทำการดาวน์โหลดเข้ามาแล้วครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ ให้เหลือแค่ธีมไฟล์ อ่า ลบชื่อที่เขาตั้งชื่อเอาไว้ครับ ออก แล้วก็ให้เหลือแค่ธีมไฟล์ ดอทสองสาม ครับ จะเป็นชื่อของ เป็นสกุลของเวอร์ชันล่าสุด กดตกลงไหมครับ แล้วก็กดค้างเอาไว้ ทำการคัดลอกไฟล์ครับ หรือว่าจะตัดก็ได้ครับ คัดลอก อ่า ผมคัดลอกแล้วกัน แล้วก็กดย้าย กดกลับมาหนึ่งทีครับ แล้วก็มาเข้าที่โฟลเดอร์ Android นะครับ ไปที่ Data ผมก็เลื่อนหา โฟลเดอร์ เจ พี Neverline Android ครับ ตัวนี้ แล้วผมก็เลื่อนหา โฟลเดอร์ ธีม ส่วนตรงนี้จะเป็นโฟลเดอร์ของธีมมาตรฐานที่เราดาวน์โหลดไว้ก่อนหน้านี้ครับ จะเป็นพวกธีมโคนี่ ธีมบาวอะไรพวกนี้ครับ ผมจะวางทับมาในธีมบาวนะครับ ธีมบาวจะมีชื่อว่า อี ซี อี ซี สี่ ครับ ก็คือตัวล่างนะครับ อี ซี สี่ อ่า กดเปิดไป นี่ครับ แล้วก็เราก็ทำการวางทับ อ่า ครับผมก็วางเขียนทับไปเลย ครับผม แล้วก็กดกลับมาครับ หรือว่ากดออกเลยก็ได้ครับ ไปที่หน้าโฮมเข้ามาที่แอป แอปไลน์ครับผม แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าธีม ธีม ครับผม ตอนนี้คือเราต้องตั้งค่าเป็นดั้งเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะวางทับไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกธีมที่เราวางทับไปเมื่อกี้คือธีมบราวน์ ก็กดเลือกใช้งานไปเลยครับ นี่ครับ จากธีมบราวน์ก็จะกลายเป็นธีมที่เราติดตั้งทับเข้าไปเมื่อกี้นะครับ แค่นี้ครับผม มันจะทำการเหมือนกันทุกธีมอะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์ และดูสกุลของเก่าให้มันตรงกันนะครับ แล้วก็กดวางทับไปได้เลย แล้วก็กดเข้ามาเลือกธีมใช้งานได้ที่ธีมที่แอป ไลน์ เนี่ยครับ แค่นี้ครับผม ลองทำดูนะครับ